ลงไป
พอดีเลย
เธอลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่
ทำยังไงเนี่ย เฮ้ยอะไร
เดินได้ครับ
ตัวอะไรเนี่ย
หมดเลย แม่งเปลี่ยนเข้าใส่กูแล้ว
ถ้านายจะย้ำใครก็ห้ามไม่หยุดเอาช้างมาฉุดก็ไม่อยู่
เป็นไรหรือเปล่า
ช่วยด้วย หยุดจะรอ เดี๋ยวมึงต้องดู กูจะให้มึงดูความร้าย ชีวิตจะชั่ว ถ้าบวชแอ๊ะ ไปเลย นะจ๊ะ นำชัย
แม่เรียกแจ็คด้วย เร็วมาก
มาเจอนำชัยเดียว ไอ้นายจะช้ำดาวร้ายผิวดำทำดื้อ
ตอแหล
เห็นหน้ามึงใส แต่ใจซื่อ แหลกลายดักดื้อหลอกได้
พี่มึงนะเนี่ย
ใครจะถูกท้อง ลงไปนะ
ช่วยด้วยนะ
เข้ามาเลยครับไอ้นาย
เมื่อเย็นยังกินข้าวด้วยกันแท้ๆฉากหน้าจำกันไม่ได้ซะแล้ว
โอ้โห
หลัง จำได้
เลยอ่ะ
เดี๋ยวหยุด ไม่สู้แล้วสู้ให้ดูแพ้ดูชนะ ไม่สู้แล้วทำไม
เอาไอ้นายมึงเต็มที่ป้ายพี่มึงเนี่ยมึงเล่นความแก่
ความปากเลยพี่ไม่น่าแก่
กูไม่ได้แก่ที่นี่นะกูแก่มาจากบ้านเนี่ย มึงมาว่าอะไรกู
นี่เราชัย ทำไม ดวงเก้าอยากได้มากใช่ไหม
อยากได้อย่าว่าแต่นำชัยเลย
ถ้าอยากได้เอาไปเลยยกให้
ฮะ
ทำไมให้ง่ายจังอะนาย
ตอนนี้โคตรเบื่อเลยทำไมอ่ะ นี่แต่ก่อนจะให้ถามได้ไหม ทำอะไร หุงข้าวเป็นไหม พี่หุงไม่เป็น ซักผ้าซักไม่ได้กวาดบ้านกวาดไม่เป็นล้างจานก็ทำไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย เออ ยอมเสียสละเงินหน่อยนะ
ทำไมอ่ะ
ไปหัดทำไปเรียนทำมา เพราะว่าเอาเขาไปเนี่ยพี่ต้องทำแน่เพราะเขาไม่ทำอะไรเลย
ไอ้นี่เองมาขายพี่อะไรหน้าเวที
พูดอย่างนี้ได้ไงคนตั้งเยอะตั้งแยะแล้วนั่นไงทำอะไรไม่เป็น ไข่จงไข่เจียวก็ทำได้
เหรอ
ไปเลย ก่อนจะว่าคนอื่นเขาพรุ่งนี้ช่วยไปโรงเรียนด้วยนะไป ไปซะไปให้มันพ้นหน้าไปเลย
เล่นลิเกอย่าให้เสียการเรียน น่าจะหาเมียให้มันได้แล้ว
หาทำไม ก็กูนี่ไง มาที่เร็ว